นี่ผมจะมา บอกเหตุผลว่าเป็นหยังผมคือต้องออกกำลังกาย นะครับ เป็นหยังผมคือต้องออกกำลังกายนะครับ คือ เหตุผลที่ผมออกกำลังกายคือผมอยากให้ร่างกายแข็งแรง ผมอยากให้ร่างกายแข็งแรงตอนเฒ่านะครับ ผมร่างกายแข็งแรงก็จริงแต่ว่าตอนเฒ่าจั่งใดผม ก็บ่แข็งแรง คือครับผมร่างกายแข็งแรงก็จริงแต่ว่าตอนเฒ่าผมก็บ่แข็งแรง คือผมใฝ่ฝันว่าผมอยากให้ร่างกายเจ้าของแข็งแรงตอนเฒ่านะครับ ผมออกกำลังกายเนี่ยผมคิดไปไกลเด้ ผมคิดไปไกลว่า ผมอยากให้ผม ร่างกายแข็งแรง ตอนสูงอายุนะครับตอนแบบคนที่จัก50 60นี่แหละครับ ผมอยากให้ร่างกายแข็งแรงตอนเฒ่า นะครับ ผมจะเฮ็ดทุกวิถีทางนะครับ ที่ ผมจะเฮ็ดทุกวิถีทางครับที่ผมจะเฮ็ดให้ผมจะเฮ็ดทุกวิถีทาง ให้ผมร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมก็ จะบอกให้นะครับ ผมมาเลี้ยงวัวผมก็ เรียนภาษาอังกฤษนะครับ เหตุผลที่ผมเรียนภาษาอังกฤษก็คือ ผมอยาก เว้าภาษาอังกฤษเป็นอยากอ่านเป็น นะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ไปประเทศ อังกฤษ นะครับผมอาจจะถ้าเกิดว่าผม ถ้าผมเรียนภาษาอังกฤษ นะบ่แน่ผมอาจจะไปประเทศอังกฤษก็ได้นะครับอย่างนี้ครับ ผมอยากให้ร่างกายแข็งแรงตอนเฒ่านะครับจะบอกให้ ถ้าบ่ออกกำลังกายบ่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตแบบ ทั่วๆไปธรรมดาธรรมดา มันค่อนข้างที่แบบว่า มันค่อนข้างจะแบบว่า คุณจะแบบว่ามันจะค่อนข้างจะแบบว่าแบบไปตามแบบสังขาร นะครับ ถ้าแบบ ว่าใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาอยู่บ้าน นะครับ เฮ็ดฮอกเฮ็ดงาน แบบเฮ็ดแบบนี้มันค่อนข้างที่แบบว่ามันแบบเหมือนไปตามสังขารนะครับไปตามสังขารคือแบบ จะบ่ดูแลสุขภาพ ตอนเป็นวัยรุ่น ดูแลสังขารก็คือบ่ ปล่อยสังขารนี่ก็คือแบบ หลักหยังวะแล้วแบบว่าแบบ ตอนเป็นวัยรุ่นแม่นบ่ ร่างกายแข็งแรง เฒ่าไป ก็ตายนะครับ ปล่อยไปตามสังขารนี่มันหมายถึงว่า เป็นวัยรุ่นร่างกายแข็งแรงบ่ใช้ชีวิตไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็เฒ่าไปเฒ่าไปก็บ่ร่างกายแข็งแรงก็เจ็บป่วยเฒ่าไปก็เจ็บป่วย แล้วก็เจ็บป่วยแล้วก็เฮ็ดงานก็โอ๊ยเหนื่อยง่าย แรงน้อย เฮ็ดงาน เมื่อยเฮ็ดงานบ่ถึง3ชั่วโมงเมื่อย เนี่ยครับ ผมบ่ไปตามสังขารดอก มันปล่อยไปตามสังขารแล้ว ตอนสูงอายุช่วงสูงอายุมันร่างกายบ่แข็งแรงเนาะ นะครับ เนี่ยผมใฝ่ฝันว่าผมอยากร่างกายแข็งแรงตอนเฒ่า นะครับ เอาแค่นี้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาเนี่ยผมจะ เดี๋ยวจบคลิปนี้จะไปเรียนภาษาอังกฤษ